สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับวันนี้มาดูเรื่องราวของฟานไดค์กับเจอร์เกนคล็อปนะครับที่มีข่าวลือว่างัดกันเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ทราบว่าจริงไม่จริงนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเบนเดวิสนะครับที่อนาคตยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แล้วก็เรื่องราวของแดนนี่อิงเราอาจจะได้ส้มหล่นบางอย่างนะครับเดี๋ยวมาติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับตอนนี้มี ห้า สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ เอ วัน อารีนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปนั่งกินที่ร้านก็ได้หรือว่าโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับการันตีความอร่อยนะครับฝากผู้สนับสนุนใจดีเอาไว้ด้วยนะครับ ทีนี้มาไล่เรียงข่าวสารกันนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมาดูโปรแกรมการแข่งขันก่อนแล้วกันมีการ confirm แล้วนะครับวันเวลาแข่งขันในเกมที่หลังจากเบรกทีมชาติมาเนี่ยเราจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับเดิมทีเตะในวันที่สี่วันอาทิตย์ที่สี่นะครับเมษายน แต่ว่าด้วยความที่พอเราจับสลากออกมาเราเจอเรอัลมาดริดเนี่ยและโปรแกรมของเราถูกวางให้เตะในวันอังคารที่หก ดังนั้นถ้าเราเตะวันอาทิตย์ที่สี่แล้วต้องไปเตะวันอังคารที่หกเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยเราจะได้พักแค่วันเดียวซึ่งตายแน่นอนนะครับ ดังนั้นโปรแกรมพรีเมียร์ลีกเขาก็เลื่อนให้ครับจากแข่งวันอาทิตย์กับอาร์เซนอลเลื่อนมาแข่งเป็นวันเสาร์เพื่อให้ลิเวอร์พูลมีเวลาพักมากขึ้นก่อนที่จะถึงศึกที่เจอกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับนี่ก็คือ อ่า โปรแกรมการแข่งขันที่นำมาอัปเดตให้ทราบกันครับมีการ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับรามอสเนี่ยก็มีบางสื่อบางเจ้าก็เล่นเหมือนกันบอกว่ารามอสเนี่ยมีโอกาสที่จะวืดเจอลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าผมจะมาแย้งให้ฟังว่าไม่น่าจะจริงนะครับเพราะว่าโอเครามอสมีปัญหาอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับทำให้ไม่มีชื่อในเกมที่เจอกับเซลตาบิโก้ในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนที่จะ พักเบรกทีมชาติมาเนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะจะฟิตไม่ทันเจอลิเวอร์พูลนะเพราะ แม้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่เขามีชื่อติดทีมชาติสเปนไปแล้ว มีชื่อติดทีมชาติสเปน นะครับดังนั้น แล้วซีดานยืนยันเองด้วยว่าเป็นอาการบาดเจ็บแค่เล็กน้อยแค่ฟกช้ำเท่านั้นดังนั้นไม่ได้มีปัญหาใดๆว่าจะลงเล่นเจอลิเวอร์พูลไม่ได้อย่างที่สื่อบางสื่อเอาไปเล่นนะครับ น่าจะพร้อมเจอลิเวอร์พูลแน่นอนแต่ทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวต่อไปที่ผมจะไล่เรียงแล้วก็นำมาฝากเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวของเบนเดวิสกันก่อนแล้วกันนะครับกองหลังคนที่โอ้โหแฟนบอลหลายๆคนก็ยังคงหวังว่าอยากจะได้เห็นเขาลงเล่นแบบเป็นเกมเป็นทางการสักครั้งหนึ่งแต่เขาก็จำเป็นจะต้องก้มหน้าก้มตาซ้อมต่อไปแล้วก็ รอโอกาสต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้แนทฟิลิปกับคาบักกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เขาเพิ่งได้ลงเล่นเกมอุ่นเครื่องภายในไปก็จะมีเสียงวิจารณ์บ้างว่าเฮ้ยโดนยิงห้าลูกเลยเหรอหรือว่าเอ๊ะเขาจะไปรอดกับเราไหมเนี่ยมาอัปเดตอนาคตของเขากันหน่อยครับโดยอันนี้เป็นคอลัมน์เป็นสกู๊ปนะครับของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นนะครับ คนเขียนเนี่ยก็เป็นพอกอสนะครับกับ ที โอ สควายเลสนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมนะแต่ว่า สองคนนี้เป็นนักข่าวของทาง ลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาก็ไปเจาะเรื่องนี้มาไปถามทั้งอดีตนักเตะ อดีตโค้ช แล้วก็ถามถึงคนที่อยู่ใกล้ชิดในวงในสโมสรว่าเขามีความเห็นเกี่ยวกับเบนเดวิสยังไงแล้วยังไงบ้างว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้รับโอกาสลงเล่นเสียที่นะครับ ในเนื้อเนื้อหาใจความทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีไล่มาเลยว่าว่าตอนเป็นดาวรุ่งอ่ะเป็นยังไงกว่าจะแจ้งเกิดเป็นยังไงเล่นแบ็กซ้ายมาก่อนก่อนที่จะก้าวมาเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่ดีในศึกแชมเปี้ยนชิพ แต่ทีเนี้ยไอ้ตรงใจความสำคัญผมว่ามันอยู่ตรงที่สถานการณ์เนี่ยการที่เราซื้อเขามาเนี่ยมันเป็น win-win situation หรือว่า ดีต่อทุกฝ่าย และเราซื้อเขามาแค่สองล้านเรามีโอกาสจะทำเงินได้เกือบยี่สิบล้านนี่คือสิ่งที่เขาไปเจาะมาให้ผมจะไล่เรียงไปดังนี้นะครับอ่ะ เปิดผมเปิดภาพเดวิสไปนะครับแล้วผมจะอ่านที่ผมแปลมาแล้วเอาท่อนสำคัญ มาดูความเห็นคนแรกก่อนนะครับคือนิวเมลเลอร์เขาไปสัมภาษณ์มาให้นิวเมลเลอร์เนี่ย เป็นอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลแล้วก็เล่นให้กับเปสตันด้วยนะครับก็เหมือนกับอยู่ทั้งลิเวอร์พูลและเปสตันเขาก็พูดในมุมของเขาให้ฟังนะเขาบอกว่าเบนเดวิสเนี่ยจริงๆเขาถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมเลยนะ เขาคือนักเตะที่ ดีมากๆในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอ่ะเป็นกองหลังตัวท็อปของแชมเปี้ยนชิพคนหนึ่งแต่การปรับตัวให้เล่นกับพรีเมียร์ลีกแล้วก็เล่นกับลิเวอร์พูลอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เขาอยู่ในมือของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็อยู่ในมือของลิเวอร์พูลแล้วมันก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าเขาจะสามารถพัฒนาไปในทิศทางไหนได้เราเห็น นักเตะอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันเจมส์มิลเนอร์โรเบิร์ตสันเนี่ยพวกนี้มีความเป็นผู้นำพวกนี้น่าจะคอย ให้คำแนะนำเบนเดวิสได้ดีและเมื่อคุณดูในทีมเนี่ย คุณเห็นผู้เล่นอย่างนัทฟิลิปเนี่ย ยังสู้เลยยังสู้จนสามารถได้ดีเลยดังนั้นเบนเดวิสเองก็มีมุมที่จะทำได้เช่นกันแต่ในระหว่างทางแน่นอนเดี๋ยวเบนเดวิสก็อาจจะต้องมีจุดที่ต้องผิดพลาดจุดที่ต้องเรียนรู้จุดที่ต้องเติบโตทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเบนเดวิสนะครับแต่ท้ายที่สุดถ้าเขาไปไม่รอดกับลิเวอร์พูลจริงๆอ่าเมลเลอร์บอกนะครับถ้าไปไม่รอดกับลิเวอร์พูลจริงๆมันก็เกิดประโยชน์แก่ตัวแก่ลิเวอร์พูลอยู่ดี ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาเบนเดวิสมาเนี่ยรวมออปชั่นแล้วสองล้านปอนด์ไม่เกินนี้ ถูกมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งต้องขายเอาไปจริงๆเราเซ็นสัญญาระยะยาวมาเนี่ย คงจะขายได้เกือบเกือบเกือบยี่สิบล้านอะยังไงก็ได้กำไรแน่นอนเกือบเกือบสิบเท่านะครับ เขาเชื่อแบบนั้นนะ แหล่งข่าว ทีนี้มาดูอีกสองแหล่งข่าวที่ Echo ไปเจาะมาให้นั่นก็คือ แหล่งข่าวแรกเขาบอกว่ามาจากหนึ่งในสมาชิกในทีมของเจอร์เก้นคล็อป คำว่าหนึ่งในสมาชิกมันอาจจะเป็นสตาฟโค้ชก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ไม่รู้นะครับแต่ แต่เขาไป ถามมาให้แต่เขาไม่มีการเปิดเผยชื่อนะว่าเป็นใครแต่แค่บอกว่าเป็นหนึ่งในมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ต้องปกปิดแหล่งข่าวนะครับ เขาบอกว่าการเล่นให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แตกต่างจากสโมสรอื่นแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยมันไม่ถึงขั้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จากที่ผมเห็นเนี่ยสไตล์ของเขาเนี่ยมันก็ดูดูจะเหมาะกับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะอ่าแหล่งข่าวคนนี้เขาบอกนะจุดเด่นของเขาเนี่ยคือ เป็นเซนเตอร์ที่เวลาตอนมีบอลเนี่ย ยอดเยี่ยมมาก เล่นบอลกับเท้าได้ดีออกบอลได้ดีอันนี้คือความความยอดเยี่ยมของเขา แล้วที่สำคัญดีลนี้ที่ลิเวอร์พูลเซ็นมา มันดูเป็นดีลที่ดีต่อทุกฝ่ายจริงๆมันมีความเสี่ยงต่ำ มากๆเพราะเราเสียเงินแค่สองล้านเท่านั้นเสี่ยงต่ำมากๆนะครับ นะคือเปรสตันเองก็ดี เพราะว่าเปรสตันถ้าเกิดว่าเขาไม่ขายให้ลิเวอร์พูล เขาปล่อยจนถึงซัมเมอร์เขาจะเสียแบบฟรีๆเลยนะครับเสียแบบไม่ได้ค่าตัวเลยเพราะว่าเบนเดวิสจะหมดสัญญากับเปรสตันในซัมเมอร์ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถไปซื้อได้มาในราคาแค่สองล้านนะครับแล้วถ้า work ขึ้นมาวันหนึ่งเราอาจจะค่อยๆรอเขาเติบโตพัฒนาตัวเองแล้วเล่นได้ขึ้นมามันจะเป็นการเซ็นที่คุ้มค่าแต่ถ้ามันไม่โอเคขึ้นมาเดี๋ยวเราก็ขายและเราก็จะได้ค่าตัวที่มากกว่าที่เราซื้อมาแน่นอนนะครับส่วนตัวนักเตะเองก็จะเหมือนกับเป็นโอกาสของเขาด้วยที่ได้ได้ย้ายมาอยู่สโมสรใหญ่สักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ได้ลองทดสอบดูว่าผ่านไม่ผ่านอารมณ์ประมาณนั้นอีกหนึ่งแหล่งข่าวนะครับเขาใช้คำว่า The Anfield Insider คนแรกอ่ะเหมือนเหมือนเป็นคนใกล้ตัวในทีมเจอร์เกนคล็อปซึ่งไม่รู้ว่าใครแต่คนที่สองเนี่ยเป็น Anfield Insider น่าจะเป็นคนวงในไม่รู้ว่าใครเหมือนกันเขาก็บอกว่า Echo ก็ไปเจาะมาให้ว่า คำแนะนำของผมที่มีให้กับเบนเดวิสได้มีเพียงแค่อย่างเดียวคือต้องทุ่มเททุกอย่าง ที่มีให้เต็มที่ ฟังคำแนะนำของทุกคนในทีม ฟังคำแนะนำของสตาฟโค้ชแล้วก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองอย่าทำตัวเองให้สบายชิวๆต้องทำตัวเองให้หนักซ้อมตัวเองให้หนักแล้วเดี๋ยวความสำเร็จน่าจะตามมาเองคุณต้องก้มหน้าก้มตาซ้อมต่อไปในเมื่อโอกาสมันยังมาไม่ถึงนะครับ นี่คือสถานการณ์ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเกิดขึ้นได้อันนี้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเป็นสกู๊ปจาก Echo ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันที่เรื่องราวของเฟอร์กิล ฟานไดค์กันบ้างนะครับหลายคนอาจจะไปเห็นจาก ข่าวจากช่องนู้นช่องนี้หรือว่าสื่อนู้นสื่อนี้ใน โลกออนไลน์ต่างๆว่า ฟานไดค์นะครับ งัดกับเจอร์เกนคล็อปนะเรื่องแผนในซัมเมอร์นี้ว่าอยากจะไปเล่นในศึกยูโรงัดเลยฝืนคำสั่งเลยอารมณ์ประมาณนั้น จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ทราบกันข่าวนี้ต้นฉบับนะครับมาจาก The Mirror สื่อจอม gossip นะครับ นะผมเคยพูดไปหลายทีแล้วว่า The Mirror เนี่ยจริงๆเชื่อได้จริงๆมีแค่ มีแค่เดวิดแมดด็อกเท่านั้นเลยถ้าเป็นสายหงแดงเราอะนะแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเต้าแทบจะเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะนะครับซึ่งข่าวเนี้ยใจความของมันก็คือ เขาบอกว่าฟานไดค์ตั้งเป้าที่จะกลับมาเล่นศึกยูโรในช่วงมิถุนายนเนี้ย ไปเล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์เลยตั้งเป้าแบบนั้นเลยซึ่งมันเหมือนเป็นการฝืนคำสั่งเป็นการงัดข้อเนี่ยเขาใช้คำว่า เนี่ย เขาใช้คำว่าแบบงัดกับเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมการพาดหัวแบบนี้เขาพาดหัวจากสิ่งที่เขาได้ยินเขาเขาเห็นคล็อปสัมภาษณ์มาก่อนไงคล็อปสัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่าฟานไดค์ไม่น่าจะกลับมาได้ก่อนจบซีซั่นนี้ แล้วเราก็ไม่อยากเสี่ยงให้ฟานไดค์ต้อง กลับมาเจ็บอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังไม่มีทีมแพทย์คนไหนบอกว่าฟานไดค์จะกลับมาได้เลยคือเหมือนเจนคล็อปบอกว่าแผนของแผนการใช้งานเจนคล็อปคือ เจนคล็อปบอกว่าอยากจะใช้งานฟานไดค์ในช่วง อ่าแบบว่า ซีซั่นหน้าเลยเอาแบบพร้อมๆเลยซีซั่นหน้าคือลึกๆก็คือถ้าไม่พร้อมก็ไม่อยากให้ไปเล่นศึกยูโรอารมณ์ประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยพอมันพอมันมีข่าวว่าฟานไดค์อยากจะเล่นศึกยูโรเนี่ยมันก็เลยงัดมาเลยครับว่าฟานไดค์จะทำทุกวิถีทางเพื่อได้เล่นศึกยูโรแล้วก็จะงัดกับเจนคล็อปจะฝืนคำสั่งเจนคล็อปมันแค่เราอ่านเนี่ยเราก็พอรู้แล้วป่ะครับว่ามันเต้าอ่ะ อ่ะเพื่อนๆรู้สึกไหมว่าแค่อ่านเฉยๆก็รู้สึกแล้วว่ามันเต้ามากๆอ่ะแบบ เต้าจัดๆเลยนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่รู้สึกสื่อ อย่าง This is Anfield ก็รู้สึกว่ามันเต้ามากๆเลยนะครับ มันเต้ามากๆเลยเพราะว่าอะไร โอเค ต่อให้ฟานไดค์อยากไปเล่นศึกยูโรแล้วสมมุติว่าถ้าไปเล่นทันจริงๆนั่นแปลว่า นั่นแปลว่าเขาต้องผ่านความฟิตผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรื่องนี้นะครับมันต้องผ่านทีมแพทย์ของสโมสรก่อน อย่างแรกเลยเขาต้องกลับมาเล่นกับลิเวอร์พูลให้ได้ก่อนด้วยก่อนที่จะไปเล่นศึกยูโรถูกไหมครับต้องแบบต้องมีความฟิตที่ดีก่อนซึ่งตอนนี้เราเห็นแหละว่าเขากลับมาซ้อมแบบเริ่มวิ่งได้แล้วเริ่มเล่นกับบอลเบาๆได้แล้ว แต่ท้ายที่สุดคนตัดสินใจคือเจอร์เก้นคล็อปและก็ทีมแพทย์ของสโมสรว่า เขาเขาเนี่ย จะสามารถยกระดับกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่ยกระดับกลับมามีชื่อกลับมาพร้อมลงเล่นได้เมื่อไหร่และจะต้องไม่เสี่ยงที่จะกลับไปเจ็บอีกครั้งหนึ่งตรงนี้สโมสรจะระมัดระวังอย่างเต็มที่ นะครับส่วนถ้าเขาฟื้นตัวได้ดีมากๆจนแบบว่า ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย tick all the box เลยนะครับ ถึงตรงนั้นเราอาจจะมองได้ว่าเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์แต่เป็นเซอร์ไพรส์ในแง่ที่เป็นแง่บวกอะ ถ้าฟานไดค์แบบฟิตพร้อมฟิตปังแล้วก็พร้อมเล่นในศึกยูโรมันเป็นแง่บวกของลิเวอร์พูลด้วยซ้ำว่าเฮ้ยแสดงว่าฟานไดค์หายแบบเป็นปลิดทิ้งแล้วแต่เพียงแค่ว่าจนถึงตอนนี้เราต้องพยายามระมัดระวังกันให้ถึงที่สุดรอไฟเขียวจากทีมแพทย์นะครับมันเป็นแง่ดีด้วยซ้ำถ้าเกิดฟานไดค์จะกลับมาได้ทันตอนปลายซีซั่นมันไม่ได้ว่าจะมางงมางัดอะไรทั้งนั้นอันนี้เป็นข่าวลือข่าวเต้าเต้าจริงๆนะครับ อืมโอเคก็ประมาณนี้นะ เนี่ยดิสอิสเซนฟิลเขาบอกไม่มีแน่นอนจะมางงมางัดกันเขาต้องเขาต้องหารือกันเขาต้องตัดสินใจร่วมกันอยู่แล้วไม่มีมางงมางัดนะครับ ส่วนรุดกุลิตเนี่ยนะครับก็เป็นตำนานของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเขาก็ออกมาบอกฟานไดค์นะครับว่า ถ้าเกิดว่าฟานไดค์เนี่ยอยากจะกลับมาเล่นในศึกยูโรจริงๆนะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย สิ่งสำคัญเลยต้องพิสูจน์ความฟิตให้ทีมชาติฮอลแลนด์เห็นก่อน อ่าต้องพิสูจน์ความฟิตให้ทีมชาติฮอลแลนด์เห็นก่อนก็คืออย่างน้อยคุณต้องเซตเลยว่าถ้าคุณพร้อมคุณต้องเล่นกับลิเวอร์พูลสัก สองสาม เกมเพื่อเพื่อพิสูจน์ความฟิตให้ทีมชาติฮอลแลนด์ให้ทีมชาติฮอลแลนด์เห็นก่อนด้วย ถ้าพิสูจน์ว่าเอ้ยคุณฟิตพอที่จะไปเล่นในศึกยูโรในซัมเมอร์นี้ได้ อันนั้นก็โอกาสก็ก็มีเหมือนกัน แล้วก็รุดกุลิตก็บอกว่าอันนี้ต้องเอาให้ชัวร์นะเพราะว่าฟานไดค์เจ็บ เจ็บในตำแหน่งที่สำคัญมาคือหัวเข่าเอ็นฉีกขาดเนี่ย มันต้องเอาให้ชัวร์นะว่าคุณฟิตจริงๆคุณพร้อมจริงๆอ่ะถ้าคุณยังไม่พร้อมก็ยังไม่ควรที่จะมาในศึกยูโรอารมณ์ประมาณนั้นครับ สิ่งที่กุลิตบอก อ่ะก็ชี้แจงให้ทราบกันประมาณนี้มาดูอนาคตของไวนาดุมกันต่ออีกสักนิดนึงเมื่อวานนี้ผมก็อัปเดตไปแล้วล่ะว่ามีข่าวจาก The Times นะครับบอกว่าไวนาดุมเนี่ยไม่อยู่ลิเวอร์พูลต่อแล้วแน่ๆแล้วก็จะย้ายไปบาร์ซ่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวล่วงหน้ากันแล้วนะครับแต่ว่าทางฝั่งบาร์ซ่า สายสายข่าวฝั่งบาร์ซ่าก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงยังไม่มีการตกลงใดๆกันทั้งนั้นแล้วก็เรื่องการว่าจะซื้อใครไม่ซื้อใครเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเข้าที่ชุมของบอร์ดบริหารบาร์ซ่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งยังไม่ชัวร์ว่าจะเอาไวนาดุมหรือไม่ นะ ตรงนี้เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถยืนยันได้เลยถ้าแมดด็อกออกมาแบบนี้ไม่น่าพลาดแล้วว่าไวนาดุมไม่น่าอยู่กับสโมสรเราต่อ แมดด็อกย้ำคำนี้เลยครับว่าลิเวอร์พูลน่าที่จะเสียไวนาดุมแน่ๆแล้ว นะครับเพราะว่าไวนาดุมไม่น่าที่จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลต่อแน่ๆนี่คือเขามั่นใจมากเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะพ่ายแพ้ยอมแพ้นะครับในการที่จะต่อสัญญากับไวนาดุมนะครับเพราะว่าสัญญายื่นไปให้ตั้งนานแล้วแล้วไวนาดุมไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ ฉบับนี้ ไวนาดุมต้องการสัญญาที่ดีกว่านี้ต้องการ เงินค่าเหนื่อยที่อยู่ในระดับแบบตัวท็อปของสโมสร นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าที่ลิเวอร์พูลยื่นให้อะมันเท่าไหร่ สัญญาฉบับ ที่ สัญญาสัญญาของไวนาดุมเนี่ยอันเนี้ยที่เขารับอยู่เนี่ย เจ็ดแปดหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยมันเป็นสัญญาที่เซ็นตั้งแต่ปีสองพันสิบหกอ่ะและสัญญาใหม่ที่ยื่นให้บนโต๊ะอ่ะ มันมีค่าเหนื่อยมากกว่า เจ็ดแปดหมื่นแน่แต่เท่าไหร่เราไม่รู้แต่แน่นอนว่าไวนาดุมไม่พอใจเคยมีข่าวจากสื่ออิตาลีครับว่าไวนาดุมเนี่ยเรียกร้องครับต้องการประมาณแสนหกแสนเจ็ดปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งผมไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะให้เท่านั้นได้ไหมแต่ดูทรงอาจจะไม่ให้เท่านั้น นะก็น่าจะเสียฟรีแน่ๆส่วนบาร์ซ่าเนี่ย แมดด็อกวิเคราะห์ให้ฟังว่าแม้บาร์ซ่าจะปฏิเสธว่าไม่จริงยังไม่ได้ตกลงกันแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้านักเตะ หมดสัญญาเนี่ย คือตอนนี้นักเตะสามารถคุยกับใครก็ได้แบบฟรีๆเลยนะและคุยแบบเป็นอิสระด้วยลิเวอร์พูลไม่สามารถห้ามได้ด้วยเพราะว่าคุณกำลังจะหมดสัญญา ตรงเนี้ย เขาบอกว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบาร์ซ่าก็เป็นหนึ่งในทีมเต็งจริงๆที่มีโอกาสได้ แล้วก็รวมไปถึงทีมอื่นๆด้วย นะครับมาดูกันที่แรมซี่กันนะครับ ชี้แจงให้ทราบกันสักนิดหนึ่ง อารอนแรมซี่กองกลางของยูเวนตุสเนี่ยวันนี้ก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลนะครับว่า มีทีมจากอังกฤษสนใจอยากได้ตัวกลับมาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ายูเวนตุสเองเขาก็แบบต้องการจะเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้พอใจฟอร์มของแรมซี่เท่าไหร่โดยแรมซี่เนี่ย รับค่าเหนื่อยปัจจุบันกับยูเว่เท่าไหร่รู้ไหมครับสี่แสน มากกว่าซาร่าสองเท่าแต่ถามว่าทำไมเขาได้สี่แสนเพราะว่าตอนเขาย้ายไปยูเว่เขาหมดสัญญาแล้วเขาย้ายไปแบบฟรีๆเขาก็เลยไปเรียกค่าเหนื่อยสี่แสนได้เพราะว่ายูเว่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าตัวก็มาจ่ายค่าค่าเหนื่อยเอาแต่ทีนี้ฟอร์มไม่ดีก็เลยจะขายทิ้งแล้ว ทีนี้ ข่าวต้นฉบับเนี่ยมาจากคาโชแมคคาโต้นะครับเป็นสื่อ gossip ของฝั่งอิตาลีบอกว่า เดี๋ยว ยูเว่เนี่ยเตรียมขายอารอนแรมซี่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลสนใจแค่นี้เลยเนี่ยตัวหนังสือที่ตัวหนังสือที่เพื่อนๆเห็นใน เห็นในเนี้ย มีอยู่แค่นี้นะครับเขารายงานแค่นี้เลย นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้จริงไม่จริงแต่ผมยังจัดให้อยู่ในสถานะข่าวลือนะแล้วก็ถ้าเรามาลองคิดในแง่ที่ว่าค่าเหนื่อยสี่แสนเนี่ยถ้าเขาย้ายมาลิเวอร์พูลอ่ะผมว่าเขาต้องยอมลดประมาณ สามสี่ เท่าอ่ะเขาต้องยอมลดเหลือประมาณไม่เกินแสนอ่ะ ยอมได้หรือเปล่าประมาณแสนหนึ่งอ่ะ ยอมได้ไหม ย้ายมาเป็นตัวแทนซีดุมเหรอแต่ว่าอนา แต่ว่า อายุก็เยอะแล้วนะผมว่าอันนี้ก็ไม่น่าใช่สเปคของลิเวอร์พูลอยู่ดีนะครับ อ่ะอันนี้ชี้แจงให้ทราบเผื่อใครไปเจอนะครับจริงๆมันมีหลายอันมากๆที่มันมาจากสื่อสาย gossip ที่มันเหมือนเดอะซันเลยอะนะครับโตโดฟิชาเคสนะครับอารมณ์แบบเดอะซันของสเปนบอกว่ามาดริดเล็งที่จะยื่นข้อเสนอซื้อตัวนาบี้เกต้าโอ้แค่เราเห็นนี่ก็ขำแล้วครับมาดริดจะมาเอาเกต้าทำไมครับ มาดริดถ้าเขาจะเอาเขาเอาคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอครับหมายถึงว่าผมไม่ได้บอกว่าเกต้าไม่เก่งแต่แบบ แต่เกต้าเนี่ยบาดเจ็บขนาดเนี้ยมาดริด ถ้าเขาจะซื้อจริงๆเขาซื้อคนอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ถูกไหมครับเนี่ย สื่ออย่างโตโดฟิชังเคสเนี่ยแนว gossip แนวเดอะซันของสเปนเนี่ย เขาว่าอย่างนั้นแล้วยังมีอีกนะครับเอลโกดิจิตอลนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลจะเอา มาโคอาเซนซิโอมาแทนซาร่าอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างเนี่ยอันนี้ก็เป็นแนวแนวแบบเดอะซันของประเทศสเปนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเห็นข่าวจากที่ใดก็ตามนะครับผมเห็นแล้วมีอยู่ช่องหนึ่งบอกว่า บอกว่าลิเวอร์พูลเอ็กโคยืนยัน ลิเวอร์พูลจะล่าตัว มาโกอาเซนซิโอ ผมไปดูมาแล้วครับไม่จริงนะ มันเป็นเพียงแค่ข่าวที่เขาออกมาวิเคราะห์ว่า มันไม่จริงอ่ะแต่ผมจะเปิดให้ดู นะอันนั้นเขาเต้าขึ้นมาเพื่อเรียกยอดวิวอีกแล้วนะครับ ทั้งทั้งที่จริงๆอ่ะเกี่ยวกับอาเซนซิโอเนี่ย ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับเนี่ย แล้วสิ่งที่เอ็กโคนำมารายงานเขาไม่ได้รายงานเองเขานำข่าวของเขานำข่าวของเอลโกดิจิตอลเดอะซันแห่งประเทศสเปนเนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังว่ามันมันมีมูลความจริงเช่นไรไม่จริงหรอกมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเขาก็วิเคราะห์ให้ฟังแค่ประมาณนี้ว่ามันเป็นข่าวลือแต่ ช่องดังกล่าวที่ผมบอกเขาเขียนพาดหัวมาเลยว่าเอ็กโคยืนยันลิเวอร์พูลสนใจ อะไรเนี่ย อันนี้ก็ปฏิเสธให้ฟังนะครับว่าไม่จริงก็ประมาณนี้ส่วนมีข่าวจาก ทางฝั่งบราซิลครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ให้ความสนใจนิวเนมาครับเด็กคนนี้วัยสิบห้าปีชื่อว่า อังเกโรอังเชโลแกเบียลนะครับฉายานิวเนมานะครับสิบห้าปีแต่ว่าคือพรสวรรค์สูงมากขออภัยสิบหก อายุสิบหกแล้วเพราะว่าเพิ่งสิบหกไม่นานนี่แหละนะครับบอกว่าสนใจแล้วก็มีบทสัมภาษณ์จาก จริงๆมีบทสัมภาษณ์จากผู้อำนวยการกีฬาของฝั่งซานโตสด้วยนะว่าลิเวอร์พูลเราเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจ เจ้าหนูแกเบรียลคนนี้นะเออเขาว่าอย่างนั้น ก็มาดูกันต่อไปว่าสนจริงไม่จริงแต่ส่วนหนึ่งผมจะให้เป็นโน้ตเอาไว้ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดู กฎใหม่ Brexit ซึ่งมันเริ่มแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเริ่มแล้ว Brexit เนี่ยมันทำให้การเซ็นสัญญานักเตะจากต่างชาติที่อยู่นอกยุโรปก็ยากขึ้นเอาแค่ในยุโรปยังยากขึ้นเลยแล้วนอกยุโรปเนี่ยยิ่งยากเลยคือถ้าอายุยังไม่ถึงสิบแปดคุณไม่สามารถเซ็นเข้า academy หรืออะไรใดๆหรืออะไรใดๆได้ทั้งนั้นคือนักเตะบราซิลนักเตะอะไรแบบเนี้ยคุณจะมาเซ็นเข้า academy ก่อนอายุสิบแปดเนี่ยตอนนี้ไม่ได้แล้ว ต้องอายุสิบแปดก่อนแล้วซึ่งเพิ่งอายุสิบหก แล้ว ถ้าถามว่าลิเวอร์พูลต้องรอสิบแปดก่อนแล้วค่อยเซ็นเนี่ยกว่าจะถึงตอนนั้นผมว่าอาจจะมีทีมอื่นเอาไปก่อนแล้วโอเคแต่ถ้าเขายังไม่เซ็น ลิเวอร์พูลอาจจะเอาก็ได้ตอนอายุสิบแปดถูกไหมครับตรงนี้ฝากไว้เป็นโน้ตสำคัญนะครับ ส่วนแดนนี่อิงเนี่ยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลอาจจะได้ส้มหล่นนะครับ ก่อนอื่นต้องชี้แจงก่อนว่ามันมีรายงานนะครับจาก Sky Sport นะครับสื่อดังของอังกฤษนะครับ บอกว่าแมนซิตี้ให้ความสนใจแดนนี่อิงนะที่จะนำตัวมาแทนที่เซคิโอ อาเกโรนะครับที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้อาเกโรเนี่ย ไม่น่าที่จะได้ต่อสัญญากับกับทางแมนซิตี้และกุลนะครับ คิดว่าน่าจะย้ายออกไปแบบฟรีๆอารมณ์แบบไวนาดุมเนี่ยนะครับอายุสามสิบกว่าแล้ว ทีนี้ก็ต้องหาตัวแทน เป้าหมายอันดับต้นๆของแมนซิตี้เนี่ยจริงๆก็คือมีพวกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ด้วยนะแล้วก็มีลูกากูอะไรพวกนี้แต่ว่าพวกนั้นนะราคาแพงราคาแบบหลักร้อยล้านเลย ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์ว่า แมนซิตี้ จะสามารถมีเงินจ่ายในระดับในเงินระดับหนึ่งร้อยล้านหรือไม่เพราะว่าแมนซิตี้รวยก็จริงแต่สังเกตไหมครับแมนซิตี้ซื้อตัวจะอยู่หลักประมาณหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านห้าสิบล้านไม่เกินนี้ไม่เคยเห็นเขาทุ่มเงินระดับหลักร้อยล้านและฮาแลนด์เนี่ยราคาร้อยล้านแน่ๆนะครับทีนี้ ถ้าซื้อฮาแลนด์ไม่ได้เป้าหมายหนึ่งในเป้าหมายที่รองลงมาก็คือแดนนี่อิง อันนี้แมนซิตี้นะเขาเล็งแดนนี่อิงไว้เหมือนกันเป็นตัวเลือกรองลงมาสัญญาเหลือปีเดียวอายุยี่สิบแปดปีย่างยี่สิบเก้า ตรงเนี้ยราคาจะไม่แพงมากพอจับต้องได้แล้วก็เป็นคนอังกฤษด้วย ทีนี้ถามว่าส้มหล่นถึงลิเวอร์พูลคืออะไรตอนที่เราขายแดนนี่อิงให้กับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเรามีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งก็คือเงื่อนไขส่วนแบ่งการขาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าถ้าแมนซิตี้ซื้อแดนนี่อิงในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเราก็จะได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นด้วย ก็จะเป็นเหมือนเงินส้มหล่นที่มาถึงลิเวอร์พูลด้วยถ้าแดนนี่อิงย้ายไปทีมไหนก็ตาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ในส่วนนั้น นะ เออแต่ว่าพอพูดถึงแดนนี่อิงเนี่ยหลายๆคนก็จะนึกนึกถึงว่าเฮ้ยอยากอยากได้กลับมาสู่สโมสรเหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ยนะผมก็ชอบแดนนี่อิงนะ ผมชอบเหมือนกันแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าสโมสรจะจะแหวกกฎนโยบายของสโมสรไหมแดนนี่อิงจะยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนี้เขาจะเป็นวันเกิดเขาเขาจะอายุยี่สิบเก้า ผมมองไม่เห็นมุมที่ว่าลิเวอร์พูลจะไปซื้อนักเตะอายุยี่สิบเก้าเพื่อเข้ามาสร้างทีมใหม่ ผมมองไม่เห็นภาพนั้นนะ ผมว่าลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่มีนโยบายชัดเจนว่าจะซื้อคนเข้ามาปั้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสัญญาหรือปีเดียวมันก็น่าสนใจราคาจะไม่แพงมากก็เดี๋ยวรอดูติดตามกันต่อไปนะครับ มาดูสีสันสองเรื่องทิ้งท้ายนะครับเรื่องแรกนะครับ มาดูชาบี้อลอนโซ่นะครับเมื่อวานนี้มี breaking news เข้ามานะครับมีการ confirm ยืนยันว่า คุณชายของเรานะครับชาบี้อลอนโซ่จะไปคุมโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยในซีซั่นหน้านะครับย้ำนะว่าซีซั่นหน้าเริ่มทำงานตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปเลยนะครับ โดยจะเข้าไปแทนที่กุนซือคนเก่าอย่างกุนซือคนปัจจุบันนี่แหละมาโคโรเซ่มาโคโรเซ่ก็ยังคุมกลัดบัคอยู่นะแต่ว่าเขาจะไปคุมดอร์ทมุนด์ในปีหน้าคือเหมือนมาโคโรเซ่ไปตกลงกับดอร์ทมุนด์แล้วอ่ะบรรลุข้อตกลงเรียบร้อย official ประกาศแล้วว่าจะไปคุมดอร์ทมุนด์ปีหน้าทำให้ตำแหน่งมันยังว่างว่าปีหน้าจะต้องหาคนมาแทนก็สุดท้ายกลายเป็นชาบี้อลอนโซ่นะครับก็ยินดีกับชาบี้อลอนโซ่ด้วยกับเส้นทางเดินที่ step up ขึ้นมาแล้วอลอนโซ่เนี่ยนะครับเขาคุมเยาวชนโซเซดาดมาหนึ่งปี แล้วก็คุมโซเซดาดทีมสำรองอีกสองปีโซเซดาดเบ ก็ถือว่ามีประสบการณ์ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วทีนี้ก็ step up แล้วครับ จากระดับสำรองระดับเยาวชน สองปีสามปีที่ผ่านมาตอนนี้ได้ขยับแล้วนะครับปีหน้าเขาจะขยับขึ้นมาคุมทีมระดับ top ของของยุโรปทีมหนึ่งเหมือนกันอะกระบากอะถูกไหมครับ อ่ะก็เอาใจช่วยขอให้ประสบความสำเร็จด้วยเป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งนักเตะอดีตนักเตะที่ผมว่าหลายๆคนรักมากๆนะครับ ทิ้งท้ายมาดูกันที่อาโนนะครับอย่างที่เราทราบกันว่าหลุดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว ทีนี้เขาก็คงต้องการกำลังใจแหละล่าสุดเจออ่าสตีเวนเจอราร์ดก็ออกมาให้กำลังใจ เทนอาโนนะครับว่า อาโนนะเขาออกให้สัมภาษณ์กับ The Times กับพอจอยเลยนะว่าอาโนถ้าเกิดว่า นายเนี่ยอยากได้กำลังใจอยากได้คำแนะนำนะ I will be there ผมจะไปอยู่ตรงนั้นเลยจะไปให้กำลังใจแบบเต็มๆเลยขอแค่ติดต่อมาขอแค่ถามมาขอแค่สงสัยอะไรหรืออยากได้ความแนะนำอยากได้กำลังใจอะไรขอแค่บอกมาเดี๋ยวจะให้กำลังใจแบบเต็มที่แน่ๆ อ่าเจอราร์ดบอกแบบนี้และเจอราร์ดก็บอกว่าจริงๆเขาไม่เห็นด้วยนะครับที่ ที่เซาเกตไม่เลือกอาโนติดทีมชาติแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ใช่กุนซือทีมชาติอังกฤษ เขาก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดของแกเรตเซาเกตได้ แล้วก็ความคิดของเขาเองตัวของเจอราร์ดเองเนี่ยแม้ว่าเจอราร์ดเชื่อว่าควรจะต้องติดทีมชาติอังกฤษต่อไม่ควรที่จะหลุด นั่นก็เป็นเพียงแค่ความเห็นของเขาเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญหรอกแต่เขาเชื่อมั่นในอาโนว่าอาโนเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกอ่าระดับท็อปอยู่แล้วเป็นเป็นหนึ่งในในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ นะแต่แน่นอนอาโนต้องการกำลังใจบางครั้งเนี่ยเจอราร์ดพูดท่อนนี้ไว้ไว้คมมากๆเลยนะครับผู้เล่น ไม่สามารถที่จะเล่น สิบเต็มสิบคะแนนสิบเต็มสิบได้ตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้มันจะมีช่วงเวลาที่คุณจะต้องความมั่นใจ drop ลงมา ฟอร์ม drop ลงมาในช่วงเวลานั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจจากแฟนบอลกำลังใจจากทุกคนในทีมคนใกล้ตัวโค้ชอะไรต่างๆเหมือนเจอราร์ดเขาเคยผ่านการเป็นนักเตะมาก่อนรู้ว่าตอนที่นักเตะฟอร์ม drop อ่ะ การซ้ำเติมไม่ใช่เรื่องดีมันจะยิ่งทำให้นักเตะ down ลงแต่การให้กำลังใจมันจะทำให้นักเตะมีแรงฮึดมากกว่าอันนั้นดังนั้นตรงนี้ผมว่าเราก็ต้องให้กำลังใจเทรนต์อาโนนะครับในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะครับ เหมือนอย่างที่เจอราร์ดให้กำลังใจอาโนแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกสักรอบหนึ่งนะครับ Premium Craft Pizza พิซซ่าสไตล์นิวยอร์กแท้ๆนะครับมีห้าสาขาในกรุงเทพมหานคร สาขาใหม่ที่เมงจ่างนะครับแล้วก็อีกสี่สาขาที่นวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์ เอ วัน อารีนะครับสนใจไปนั่งกินที่ร้านหรือว่าโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า ห้านะครับการันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึง ก็ ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารแล้วก็ทุกช่องทางติดตามได้ตามที่เห็นในภาพนี้เลยวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ